ถึงแดดจะแรงก็ไม่เป็นไร ใช้ไปด้วย ชาร์จไปด้วย หรือฝนจะตก ไฟดับ ไม่มี Wi-Fi ก็ไม่ใช่ปัญหา กล้องวงจรปิดไร้สาย Lecco สี่ จี Solar พร้อมใช้งานทุกสภาพอากาศ ดูภาพจากกล้องได้แบบเรียลไทม์ จะโดนฝนก็ได้หรือตากแดดยิ่งดี ตัวกล้องได้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบหก กันน้ำ กันฝุ่น ชอบแดด มีแบตเตอรี่ในตัว หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์อึดมาก ใช้งานได้ยาวๆ สี่ถึงแปด สัปดาห์ต่อการชาร์จ ภาพสวยคมชัดมากถึง สาม ล้านพิกเซล ด้วยระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ ตรวจจับและแจ้งเตือนพร้อมกับบันทึกวิดีโอ สามารถเปิดดูย้อนหลังได้ผ่านแอปพลิเคชันของ Lecco รุ่นนี้สามารถบันทึกได้มากสุดถึง หนึ่งหมื่น เหตุการณ์ เยอะมาก ย้ายจุดติดตั้งได้ตามใจ เพราะไร้ขีดจำกัดการติดตั้ง ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็เนียน เข้ากับบ้านและสวนทุกสไตล์เลย มีฟังก์ชันพูดคุยกันผ่านตัวกล้องด้วยนะครับ สะดวกมาก
แม่ทำกับข้าวใกล้เสร็จหรือยัง
ครับ เสร็จพอดีเลยกลับมากินนะ
ฟังก์ชันนี้เราใช้เป็นประจำเลยครับ และถึงจะเป็นช่วงกลางคืน ภาพสีปกติก็ยังชัด แถมยังเปิดโหมดอินฟราเรดเอาไว้มองที่มืดได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีไฟ Duo แอล อี ดี เปิดให้ความสว่างหรือเอาไว้ไล่คนก็ได้ เปิดใช้คู่กับฟังก์ชันเสียงไซเรนยิ่งดี ตัวกล้อง Lecco สี่ จี Solar ที่ได้อัปเกรดขึ้น ตอบโจทย์การใช้งาน ติดตั้งได้ทุกที่ เนียนทุกจุด มืดแค่ไหน แต่กล้องวงจรปิดไร้สาย Lecco สี่ จี Solar ก็มองเห็น ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง Lecco สี่ จี รุ่นก่อนกับ Lecco สี่ จี Solar มีอะไรที่แตกต่างและอัปเกรดขึ้นมาบ้าง อย่างแรก Lecco สี่ จี ระหว่างที่ใช้งานแบตเตอรี่ก็จะค่อยๆ ลดลง เป็นเรื่องปกติ แต่กลับกัน Lecco สี่ จี Solar ถ้าโดนแสงแดดก็ได้ชาร์จพลังงานไปด้วย นั่นก็เพราะว่าเขามีแผงไฟโซลาร์เซลล์ built-in มาให้ในตัว ออกแบบมาให้ใช้งานพร้อมกับชาร์จแบตไปด้วยเลย ติดตั้งง่ายเหมาะกับชาวสวนแบบเราสุดๆเลยครับ ใครจะไปคิดว่าตามซอกตามมุมจะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ ใครเดินผ่านไปผ่านมากล้องวงจรปิด Lecco ตรวจจับได้หมดครับ เพราะว่าผมเปิดโหมดตรวจจับการเคลื่อนไหวเอาไว้ตลอด โหมดนี้ดี ไม่กินแบตไม่เปลืองเมม ส่วนเรื่องความเนียน Lecco สี่ จี รุ่นก่อน ถือว่าไม่แพ้กัน ไร้สายย้ายไปติดตามจุดที่ต้องการได้เลย ยิ่งตัวสีดำนี่กลมกลืนสุดๆเลยครับ ไฟ แอล อี ดี ก็มีแต่เล็กกว่ารุ่น สี่ จี Solar คุณภาพความคมชัดและการทำงานของกล้องประสิทธิภาพเหมือนกัน โหมดอินฟราเรดจะเปิดอัตโนมัติเมื่อแสงน้อยหรือมืด หากมีการเคลื่อนไหวหรือมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญผ่านเข้ามา รับรองเลยว่ากล้อง Lecco ทั้งสองรุ่นจับภาพได้อย่างดี ถึงแม้จะอยู่ในความมืดครับ และถึงไฟ แอล อี ดี จะมีแค่ดวงเดียว แต่ก็สว่างมาก ตัว Lecco สี่ จี จากการใช้งานจริงมาเกือบ สอง ปี ตากแดดตากฝนทุกวัน แต่คุณภาพของกล้องก็ยังใช้งานได้ปกติครับ รุ่น สี่ จี Solar แบตขนาดใหญ่กว่า สอง เท่า มีไฟ แอล อี ดี สอง ดวง มีความคมชัดมากกว่า แต่ยังใช้งานในภาพรวมได้เหมือนกัน เพราะไร้สาย ใส่ซิม ติดตั้งใช้งานได้อย่างอิสระ เพียงรุ่น สี่ จี Solar ไม่ต้องคอยมาชาร์จบ่อยๆ แบตอึดขึ้น ใช้พร้อมชาร์จในตัว Lecco เขาคิดมาให้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน Smart Wi-Fi สี่ จี หรือ สี่ จี Solar ก็ใช้งานด้วยกันได้ทั้งหมดในแอปพลิเคชัน Lecco ดูภาพจากกล้องวงจรปิดทุกตัวได้แบบเรียลไทม์ มีระบบ เอ ไอ อัจฉริยะทุกรุ่น ภาพคมชัด มีฟังก์ชันถ่ายรูป พูดคุยกันผ่านตัวกล้อง บันทึกวิดีโอ ระบบตรวจจับเฉพาะการเคลื่อนไหว ไฟ แอล อี ดี เสียงไซเรน และคลาวด์นอกจากนี้ยังสามารถแชร์จอให้คนในครอบครัวดูได้ถึง แปด Account หรือพูดง่ายๆ กล้อง หนึ่ง ตัวดูผ่านมือถือได้พร้อมกันถึง แปด เครื่องเลย คุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานมาก มาดูกันว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง มี memory แถมให้ฟรี สามสิบสอง กิก คู่มือการใช้งานกล้อง Lecco ทุกรุ่น ขายึดกล้องเป็นแบบขันสกรูเอาไว้ติดตั้งตามจุดต่างๆ สายชาร์จและสกรู สุดท้ายกล้องวงจรปิดไร้สาย Lecco สี่ จี Solar มีให้เลือก สอง สี สีขาวกับสีดำ ดีไซน์สวย เน้นใช้งาน ตัวกล้องยังสามารถรองรับแผงโซล่าเสริมของ Lecco ได้อีก สอง แผง ผ่านพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C ช่วยเพิ่มการชาร์จได้มากยิ่งขึ้นไปอีกขั้น ติดตั้งง่ายมาก ไม่ต้องจ้างช่าง อยากเปลี่ยนจุดติดตั้งก็สามารถทำเองได้เลย ไร้สายไม่ต้องเดินสายไฟ ไม่ง้อ Wi-Fi ด้วย แค่ใส่ซิมเน็ตก็พร้อมใช้งานเลย เชื่อมต่อก็ง่าย ไม่ยุ่งยาก ไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จแล้วครับ ใช้ง่ายแบบนี้ตอบโจทย์ชาวสวนแบบผมสุดๆเลย ราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อได้ทุกแพลตฟอร์มของ Lecco Thailand ได้เลยนะครับ